นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดตนะครับข่าวสารเนาะนะครับประจำวันที่20ประจำวันที่7สิเนาะ7เดือนกันยายนนะครับ ว่าพรุ่งนี้มีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็มีตู้มาใหม่นะครับอยู่1ตู้นะครับแล้วก็มี dungeon ใหม่นะครับก็คือเป็น dungeon เก็บชุดนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็น dungeon rank ไหมนะครับโอเคเนาะก็คือ rank มันยังไม่จบนะครับน่าจะเป็น dungeon ธรรมดานั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นการเก็บชุดไปนะครับ เรามาดูที่ skill ของตู้ใหม่กันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็เดี๋ยวขอ อนุญาตบอกสายก่อนนะครับก็รีฟ้านะครับเป็น ดาบเดี่ยวนะครับธาตุลมนะครับชินอนนะครับเป็นธนูน้ำนะครับแล้วก็มีตู้นี้นะครับมี auto parry ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปบอกส่วนของ skill กันเลยดีกว่านะครับก็ skill assist skill นะครับก็ skill SS3 นะครับก็คือมีการล้มนะครับได้กับตัวเองนะครับแล้วก็เมื่อปลดล็อกเลเวล100นะครับก็จะได้การล้มนะครับยาวยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ skill ใหม่นะครับก็คือเป็น skill หน่วงเวลาศัตรูนะครับคืออะไรนะครับก็คือมันจะทำการหน่วงเวลาศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อคุณนะครับทำ combo ถึง20 พิษนะครับการหน่วงเวลามันก็จะหายไปเลยนะครับถามว่ามันนับของเพื่อนไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องดูในเกมก่อนนะครับว่ามันนับไหมนะครับถ้าสมมุติมันนับก็คือเป็น skill ที่ไร้ค่าไปเลยนะครับแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> นะครับถ้าสมมติมันไม่นับของเพื่อนก็คือดีนะครับสำหรับ skill นี้เนาะนะครับแล้วก็เป็น แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับก็คือเป็น skill อย่าเพิ่งทักมานะครับก็คือเป็น skill assist skill นะครับก็คือเพิ่ม attack นะครับประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ skill ใหม่นะครับก็ถามว่าตู้นี้มันดีไหมนะครับก็ ถ้าถามผมนะ ก็คือมันดีนะครับมันดีตรงที่ว่ามันมีการล้มนะครับแล้วก็มี auto parry นะครับก็เป็นตู้ที่ดีนะครับถามว่า skill ใหม่คือเราต้องดูในเกมว่ามันดีไหมนะครับโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ใหม่นี้นะครับก็ใครที่อยากจะเปิดหานะครับตัวพวกกันล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือขอแนะนำตู้นี้นะครับก็คือเปิดได้สักตัวหนึ่งนะครับในตู้นี้ก็ได้นะครับ ถามว่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับตู้นี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าตู้นี้นะครับเทียบไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็คือตู้นี้ดีที่สุดนะครับโอเคนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับส่วนต่อไปเนาะนะครับ ก็จะเป็น ส่วนของ dungeon นะครับ อันนี้ก็เป็น dungeon แจกอีกแล้วนะครับ เป็น dungeon ไม่ใช่ dungeon rank นะครับ เป็น dungeon แจกธรรมดานะครับ ก็เป็นการแจกตั๋วเช่นเดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นmission ของลิสเบตนะครับ แล้วก็ไอ้ mission ของซิซิก้านะครับ อันนี้ก็เป็นของลิสเบตนะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่องประดับเนาะนะครับ ใน เรียกว่าอะไรนะ ใน dungeon นี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแจกนะครับของชุดโปะนะครับ ก็เป็นชุด R5 นะครับAttack เพิ่มขึ้นอีก 462 เนาะนะครับ แล้วก็ Defense นะครับบวกอีก625 นะครับ skill R5 นะครับ ก็ HP นะครับกับ MP บวกอีก 3%นะครับ แล้วก็ 30แล้วก็เมื่อทำ combo นะครับ ครบ 30 นะครับ Attack ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 2%นะครับ อันนี้ก็เป็นของในอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็เมื่อใส่ให้ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ทำ combo ครบ 30 นะครับ ก็คือ Attack จะเพิ่มขึ้นอีก 8%นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดธาตุลมเนาะนะครับ ก็คือเป็นMP นะครับกับ Attack บวกอีก 3%นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ให้ตัวละคร ALO นะครับ ALO นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ HP นะครับ HP นะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 9%นะครับ แล้วก็ Defense นะครับ บวกอีก 6%นะครับ แค่นี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นหอกเนาะเป็น mission นะครับ หอกอีกแล้วกู <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น mission นะครับ ก็ เมื่อใส่ให้ซิซิก้าเนาะนะครับ Attack ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ และนะครับเมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุน้ำนะครับ MP ก็จะลดนะครับ 10%นะครับ MP ในการใช้ skill นะท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็เป็นค้อนนะครับของลิสเบตนะครับ นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ให้ลิสเบตนะครับ Attack ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุแสงนะครับ MP นะครับ ในการใช้ก็จะลดลงอีก 10%นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ตัวละคร buff นะครับ ของ dungeon นี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ 1.5 ก็จะเป็นตัวแจกนะครับของที่เขาแจกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ยท่านผู้ชม นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอลาจากด้วยนะครับตู้ใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็บ๊ายบายครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe เนาะนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับผม